นับการครับ
นมัสการครับผม มื้อนี้ทั้งแอดก็ได้มา ติดตาม เลขจอมปลวกให้โชคของหลวงพี่โส งวดนี้หลวงพี่โสนิมิตฝันได้ตัวใดนะครับผม
คือ บอกมิกกี้นี่แหละครับจัง นั่นเพิ่น มิกกี้นี่แหละครับที่ไปถ่ายเบิ่งหั่นล่ะเนาะ ครับ
ฝันว่า ฝันเห็นสมแม่ให้จังไดก่อน
วันนี้ตาแม่ล่ะครับ ว่ามันอยู่ อันศาลนั่นกุนแฮนี่นะครับ คือว่าแนวนั้นบุ ของบ่มักปานใดเพิ่นว่า
ของบ่มักนี่ หมายความว่าจั่งใดครับหลวงพี่โส
เอาของพระเจ้าคนเอามาไหว้มาหยังสินะครับมันเป็นของขอมจังซี่นะว่ามัน
โอ้เป็นของขอมเนาะ
ครับ
เพิ่นได้บ่มัก
เลยมาเข้าฝันติ
เพิ่นได้มาเข้าฝัน
ครับ
ปกติฝันนี่ส่วนมากสิตีเป็นเลขตัวใดที่หลวงพี่โสให้ตีฮะ ก็นั่นตีเขาที่หลวงพี่โสเนาะ
ครับเห็นแต่แม่แต่เก่ามันก็53กับ63มั้งที่มันเข้า ที่เคยเป็น
53กับ 63 เนาะที่เคยเข้าเนาะ
ครับ ที่เคยเป็น
ครับผม วันนี้หลวงพี่โสได้เห็นไปอยู่จอมปลวกครับผม
ก็ไปถ่ายเบิ่งหนึงแหละครับเห็น2 3 4นั่นแหละครับ
โอ้2 3 4ครับเดี๋ยวผมจะพา FC ไปเบิ่ง ที่จอมปลวกของ
ครับผมครับผม
อยู่ข้างกุฏิหลวงพี่โสนะครับผมครับตามไปครับผม บรรยายไปที่แม่หรอ
ค่ะ FC จะพาไปเบิ้งอันจอมปลวกค่ะ จอมปลวกเนาะค่ะหลวงพี่โสก็ได้อัน เห็นแนวทางอยู่จอมปลวกเนาะค่ะพี่น้องแอดสิพา พี่น้อง FC ทุกท่านมาเบิ้งเนาะค่ะนี่ค่ะ เป็นจอมปลวกเนาะค่ะ ค่ะ นี่ค่ะ จอมปลวกหลวงพี่โสเพิ่นก็ได้มาเอาแนวทางเนาะค่ะ พี่น้อง FC ก็ค่อยเบิ้งเอาเด้อค่ะ ว่าสิเห็นแนวทางตัวใดเนาะค่ะ นี่ล่ะค่ะ
อยู่ด้านนี้ด้านนี้
ด้านใดคะ
มันขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใหม่ขึ้นมาใส่บันสินมืออื่นนี่ นี่ด้านนี้
ไหนเนาะ
กับกล้องซุ่ม
ไหนค่ะ
กับกล้องซุ่มเซเบิ้งอยู่ช่วงนี้นะ
นี่นะคะจอมปลวกที่
ไม่ต้องออกใกล้วันนั้นกล้อง
หลวงพี่โสเพิ่นได้เว้าไว้นะคะ
ใดตัวเลขเนาะค่ะ FC เห็นบ่เห็นก็แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะเด้อ แอดคือบ่เห็นเนาะ FC เห็นบ่
นี่เรียกมันจะอยู่ช่วงนี้แหละ
ใช่
อยู่ช่วงนี้มันจะเป็น324หรือ35อยู่แถวนี้แหละ ทำนั่นนี่เห็นบ่นี่ นี่เป็นเลข3นี่ นี่เป็นเลข4หรือเลข5นี่เป็น 35 34 นี่เนี่ย
เห็นแต่เลขสี่
แต่หลวงพี่โสเห็นอยู่เนี่ยข้างหน้าสามนี่เป็น3มันบ่นี่เป็นเลข4หรือเลข5เนี่ยที่ข้างหน้าเนี่ยที่เป็นเลข2
ค่ะ
2 3 4นั่นหลวงพี่โสคนว่า
2 3 4
เห็นเป็นตัวไหนก็ เป็น7เห็นเลข7ตัวเดียวนะ ครับท่านผู้ชม เห็นเป็นเลข7ตัวหนึ่งครับผมที่มาน้ำกันนะ ของพ่อรวยไปทายทางนี้ของพ่อรวยเห็นตัวเลขชัดเจนหรือเปล่าเนี่ย
ไหน
เอาตัวนี้กล้องมึงนี่กล้อง
มโนไผมโนมันด้วยค่ะพี่น้อง FC
ให้พิจารณามึง
แล้วแต่
อย่าบังอย่าบัง
ท่านใดสิเห็นแบบใดเด้อค่ะ
อย่าบังไอ้ให้แสงสว่างเข้าไปหน่อยนึงจับให้จับพี่ จับพี่
ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะใช้วิจารณญาณ
นั่นเห็นบ่เห็นบ่เล
เห็นเลข 4
ในการรับชมเนาะ
ข3เลข
เอาเลข3อยู่ข้างบนนะ
เลข 3เลข5เลข4
แล้วก็ อันนี้
ให้ท่านผู้ชมพิจารณาวิเคราะห์เอา ว่าเป็นตัวใด
ค่ะ FC เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ
บ่รู้ว่า แอดเห็นตัวใดแต่แอดคิดว่าแอดเห็นเลข3
3 4นี่แหละค่ะ
นี่เนี่ยเบิ่งถ้ามันเกิดขึ้นไหมนี่ตั้งดำนั่นแหละนั่นแหละถือว่า
เห็นตัวไหนเนาะ FC ค่ะ เห็นแล้วก็แคปหน้าจอไว้เลยนะคะ แอดก็เห็นเป็นเลข3กับเลข4กับขึ้นเลข5นี่แหละค่ะ3 4 5กับบลูเด้อค่ะ อันนี้ตาแอดค่ะ ที่เห็น FC เห็นตัวไหนก็แคปไว้เลยนะคะ
ยังโจตัวเขาว่าหึ
แล้วเบิ่งด้านนี้บัด
3 4 5
ด้านนี้เห็นเป็นตัวเลขชัดเจนนี่ใช่ไหม
ตรงไหนคะ
นี่ด้านนี้ นี่มัน717นี่
ไหน
เนี่ย717เบิ่งในกล้องสิเห็นชัดเจนได้ไหม เอาเจ้าเข้าไปใกล้ไปนั่นออกไม่ ระยะนั้นนั่นแหละ ให้ท่านผู้ชมหาเบิ่ง วิเคราะห์กัน
เดี๋ยววิเคราะห์เบิ่งเด้อค่ะ
เลขจอมปลวกนี่เคยให้ถือมาแล้ว2 งวด
โอ้ให้ถูกมาแล้วให้ถูกมาแล้ว2
งวดที่ 3 งวดที่3 หลุดไปแต้มหนึ่ง
งวดค่ะพี่น้อง FC ค่ะ ค่ะ
งวดหนึ่งหลุดไปแต้มหนึ่งกับที่เข้า3ตัวตรง
ค่ะ
เข้ามาได้2 งวด
ว่าแม่น23บ่พ่อ
2 3 หลวงพี่โสมา2 3 4
โอ้2 3 4หลวงพี่โสเห็น 2 3 4ค่ะพี่น้อง
หลวงพี่โสเป็นเลขเรื่อง แต่
FC
2 4 3แล้ว
เห็น บ่2 4 3บ่
จ้ะ
เห็นชัดเจนบ่
ชัดเจน ตัว2อยู่นี่ตัว4อยู่นี่ตัว3อยู่นี่
บอกท่านผู้ชมให้วิเคราะห์พิจารณาช่วยกัน
ค่ะ
2กับ4นี่เรียงกัน
วิเคราะห์เอาเด้อก่อนจะลงทุนพี่น้องมันก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะก็มโนไผมโนมันเนาะค่ะพี่น้อง
3 มาอยู่ข้างล่าง แล้วก็2 3 4 ขึ้นบนได้ก็2 4 3 ก็ได้
FC ก่อนจะลงทุนก็วิเคราะห์ดีๆเนาะค่ะพิจารณาเบิ่งดีๆเด้อพี่น้อง FC แอดก็ เห็นเป็น3 4 5เนี่ยแหละค่ะแต่หลวงพี่โสเห็น อีหยังเกาะ
2 3 4
2 3 4ค่ะหลวงพี่โสเห็นเนาะค่ะก็เคยเข้ามาเรา2งวดเนาะค่ะพี่น้องก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อค่ะ ค่ะมโนไผมโนมันก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์ดีๆก่อนเด้อค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเด้อพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ
คุณต้องย่างไปคุณ
ค่ะเห็นเรา FC ก็แคปหน้าจอไว้เนาะค่ะเนาะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอเนาะค่ะ แนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่านไปพิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ค่ะ FC ท่านใดเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะ แอดก็จะหาคลิปเด็ดๆดีๆฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะไปเป็นแนวทางเนาะค่ะช่วงนี้ก็ช่วงโควิดหาเงินยากเนาะค่ะ ได้ถูกแล้วก็เหตุบุญเนาะค่ะทำบุญส่วนหนึ่งใช่ส่วนหนึ่งเนาะค่ะเนาะค่ะช่วงนี้ก็ เป็นช่วงที่ว่า โควิดเนาะค่ะเนาะช่วงเงินก็ หายากเนาะค่ะแอดก็เป็นผู้นำเสนอหาแนวทางให้พี่น้อง FC ทุกท่าน จะได้ มีเงินมีทองเนาะค่ะเนาะมีโชคมีชัยนำกันเนาะค่ะเพราะว่าอันจะอยู่ไกลหรืออยู่ใกล้แอดก็หา แนวทางฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ หลวงพี่จุ๋มโอ้หลวงพี่จุ๋มสันหลวงพี่โซก็เห็น2 3 4เนาะค่ะพี่น้อง แอดก็เห็นเป็น3 4 5เนาะค่ะก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมเนาะเอาไปวิเคราะห์เนาะค่ะก่อนจะลงทุนกับวิเคราะห์ดีๆก่อนเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เลขมันก็มีถูกมีผิดเนาะค่ะจะบอกเขาถูกงวดมันก็เป็นไปบ่ได้เนาะพี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ แอดก็เป็นผู้นำเสนอให้พี่น้อง FC ทุกท่านเนี่ยค่ะหาแนวทางฝากพี่น้องเนาะค่ะเพื่อจะได้มีโชคมีชัยนำกันเนาะเงินก็หายากช่วงโควิดก็ได้ นิดได้หน่อยก็ได้ สู้กันไปเนาะพี่น้องเนาะบ่ว่าแต่ผู้ใดล่ะค่ะแอดก็ บางเที่ยก็ขาดคือกันล่ะค่ะพี่น้อง FC ก็ แอดก็หาแนวทางทั้งนี้ให้พี่น้อง FC เนาะค่ะ ทางเป็นสะพานบุญให้พี่น้อง FC เนาะค่ะทางวัดกุดแห่ก็ นี่แหละค่ะเป็น หวยจอมปลวกเนาะค่ะเนาะก็เคยถูกมาแล้ว2 งวด FC ก็ไปพิจารณาเบิ้งไปเป็นแนวทางเนาะค่ะ แอดก็จะหาคลิปเด็ดๆดีๆฝากพี่น้อง FC ทุกท่านเนาะค่ะ FC ท่านไหนเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่ง เพื่อจะไม่ให้พลาดคลิปเด็ดๆจากช่องคองพารวยเนาะค่ะขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ทางช่องคองพารวยเนาะค่ะเนาะคองพารวยก็จะหาคลิปเด็ดๆเด่นๆ คลิปดีๆให้พี่น้อง FC ทุกท่านนะคะ ค่ะพี่น้องเนี่ยก็เป็นตัวเลขของหลวงพี่โสเนาะค่ะ เลขจอมปลวกเนาะค่ะ FC ก็แคปหน้าจอไว้ไปพิจารณาเบิ้งเนาะค่ะเนาะเมื่อกี้แอดก็ลืมอัน เอาใส่หน้าจอให้พี่น้อง FC เบิ้งเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเป็นเลขจอมปลวกให้โชคหลวงพี่โสเนาะค่ะ วันที่1พฤศจิกายน64ก็เอาไปพิจารณาเบิ้งเด้อค่ะ พี่น้อง FC ทุกท่านค่ะ แคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ พี่น้อง ค่ะ เอาไปวิเคราะห์ เบิ้งเนาะค่ะ ชอบก็เอาไปเป็นแนวทางไปเสี่ยงเบิ้งเนาะค่ะเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ